สวัสดีครับ james ดีนครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายหนังสือ crow ครับผม <laughs> james jirayu ครับ แต่ว่ามารับบทเป็นแบบว่า james ดีนเลย แล้วก็เป็นการถ่ายที่ค่อนข้างจะผมว่า เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เดือนไหนนะพี่ โอเค
โอเคครับเอาเลยครับ
ต่อเลยครับ สวัสดีครับ james ดีนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายหนังสือ crow james jirayu ครับผมก็วันนี้ผมมารับแบบว่าเป็นรับบทเป็น james ดีนเลย แล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายหนังสือ crow ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ในเดือนกรกฎาคมว่าจะมีใครมายืนกับผมด้วย รับรองว่าดีแน่นอนครับ เรียบเรียบง่ายๆ แล้วก็เป็นเด็กติดเกมธรรมดาครับพี่
ครับผมเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ไม่เลยครับ เล่นแต่เกม
อ๋อเหรอครับเกมอะไรครับที่ชอบเล่น
ใช่ครับ เล่นทุกเกมครับที่มันมีบนโลกนี้
อย่างเช่น Play หรือว่าเป็น PC อะครับ
เป็นคอมอย่างเดียวครับเป็นคอมไม่ได้เป็นเกมออนไลน์ทุกเกมที่มันมีเกมคอมพิวเตอร์ที่แบบว่าเล่นทุกเกมหมดเลยครับ
ครับ ครับ เป็นเด็กติดเกม
ติดเกมมากครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้19ครับ
19แต่ก็ยัง
ยังไม่เล่นแล้วครับ
เล่น
ไม่เล่นแล้ว
<laughs> อ๋อไม่เล่นแล้ว
ใช่ไม่มีเวลาเล่นครับ
อ๋อครับงั้นก็ต้องแบบเคยผ่านช่วงเวลา .a อะไรอย่างงี้
ใช่ .A ช่วงนี้ก็มาตีฮอนอะไรก็ธรรมดาธรรมดาปกติปกติครับ
ครับ ครับผม แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วครับ
ใช่ไม่มีไม่ค่อยมีเวลา
อ้าวแล้วแบบกิจกรรมช่วงนี้ทำอะไรบ้างอะครับ
ตอนนี้ก็เป็นส่วนมากเป็นเรื่องงานกับการเรียนมากกว่าครับ
เรื่องงานกับการเรียน
ใช่ก็มีถ่ายละครบ้างถ่ายหนังสือถ่ายสัมภาษณ์ทำงานทำนี้ทำงานนี้บ้างครับ
ครับ ครับอืมเรียนตอนนี้
ตอนนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งครับม.รังสิตคณะบริหารธุรกิจครับ
ครับทำไมเราไม่เลือกเรียนแบบนิเทศไปเลยล่ะครับไหนๆก็มาสายนี้แล้ว
ปีที่แล้วผมก็เรียนแล้วครับนิเทศ
อ๋อครับอืม
ปีที่แล้วก็เรียนครับ
ครับ
แล้วก็ที่มันไม่ลงตัวแล้วก็พอดีว่าเราลองได้เรียนเราได้ลองเรียนแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะแบบชอบคำนวณมากกว่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ชอบคำนวณ
ใช่เพราะมปลายเรียนสายวิทย์มา
ครับเป็นคนที่ชอบวิชาเลขคิดว่าตัวเองแบบเหมาะกับวิชาเลข
ใช่คือคิดคือตอนเด็กๆไอ้ยตอนแบบมปลายชอบคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์อะไรเงี้ยครับ
ครับอืมงั้นก็แบบต้องเรียนพวกแคลคูลัสต้องเรียนพวกแบบอะไรอย่างงี้
แต่ก็มีการคำนวณแล้วก็เลย
ครับ
อยากลองมาเรียนบริหารดูเพราะมันอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า
ครับ ครับ
อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับในเรื่องนี้บ้างครับคือเราก็เห็นว่านักธุรกิจหลายๆคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วก่อนที่เขาจะมาเป็นได้ก็ต้องเรียนอะไรมาก่อนบ้าง
ครับ อืมครับเข้าสู่วงการนะครับมาพูดถึงเข้าสู่วงการนี้เข้าสู่วงการได้ยังไงอะครับ
ก็มีเจอผู้จัดการครับพอดีว่าผู้จัดการดาราผมพี่ปิ๊กชันสลานะครับเขาก็เห็นผมใน
ครับ ครับ
Facebook แล้วก็โทรมาติดต่อกับพ่อผมอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันที่บ้านที่พิจิตร
ครับ ครับอืม
แล้วก็
ตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่ที่พิจิตร
ตอนนั้นจบแล้วครับ
อ๋อครับ
คือ
เป็นช่วงรอยต่อ
จบม .6 ใช่รอยต่อขึ้นม .6 เข้ามหาวิทยาลัยพอดีคือตอนนั้นก็ประมาณเดือนเมษาปิดเทอมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยพอดีแล้วเขาก็มาคุยติดต่อกันก็เลยบอกว่า
ครับอืม
เออไหนๆมันก็เป็นช่วงที่จะต้องเข้ามหาลัยแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวใกล้อีกเดือนสองเดือนก็ใกล้เปิดเทอมแล้วก็เลยเออลองเข้ามาอยู่ก่อนแล้วก็ ถ้ามีงานอะไรก็ลองไป cast เล่นๆดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ แต่ cast เล่นๆนั้นมันไม่เล่นเลยใช่ไหมครับ
ครับคือมันก็มีแค่ไป cast แค่ ละครเรื่องเดียวอะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาแล้วก็ได้ลองเล่นดูครับ
ครับอืม ครับอืม ครับ เคยคิดไหมครับว่าตัวเองแบบจะเข้ามาสู่วงการบันเทิงมาเป็นพระเอกอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้คิดเลยครับ
ครับ
คือเมื่อก่อนเป็นคนที่ชอบคอมแล้วก็ติดคอมมากก็เลย อยากมีฝันว่าอยากไปเรียนวิศวะคอมอยากทำงานเกี่ยวกับคอม
อยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่โปรแกรมเมอร์อะไรนั่นไปครับ
อืมครับก็เลยไม่เคยคิดเลยว่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
และเรื่องแรกเนี่ยมันก็ทำให้เป็นพระเอกเลยทำให้แบบลำบากใจหรือว่ามันยากเย็นจนทำให้เราท้อบ้างไหมครับ
ไม่ครับคือจริงๆแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดังหรือว่าต้องเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำอยู่คือมีอาชีพนักแสดง
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ความบันเทิงกับคนที่ดู
ครับ
ผมว่ามันคล้ายๆกับเพื่อนผมที่เขาชอบดนตรีเขาก็เลยไปเล่นดนตรีแล้วก็ไปเรียนทางดนตรีแล้วก็เอาได้ดีทางด้านดนตรี
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่แต่ว่าไปเล่นดนตรีเป็นอาชีพเสริมหรือว่าไปทำอะไรเสริม
ครับ อืม อืม
ผมว่าเป็นคนหนึ่งที่ผมก็มีเรียนเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็มีงานนี้ที่เป็นเหมือนกับอาชีพที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตเหมือนกันแต่ว่าคนอาจจะมองว่า นักแสดงอาจจะแบบ เห็นเป็นอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเดียวกันคือผมก็เข้ามาในวงการนี้แล้วผมก็ชอบในการแสดงก็เลยแบบชอบมันแล้วก็มาทำ
ครับอืม อ๋อ ตัวเองพอเข้ามาปุ๊บก็โอเคกับมันด้วย
ใช่คือตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงอะเพราะว่า
ครับ
แค่ให้อ่านบทก็ยังไม่รู้แล้วจะอ่านไปทำไมแล้วจะอ่านอารมณ์ไหนไม่รู้จะเข้าได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอศึกษาไปศึกษามาผมว่ามันมีความน่าสนใจที่ว่าเราก็ยังสามารถ
อาครับอืม ครับ
เรียนรู้อารมณ์หรือว่าชีวิตของคนที่ไม่ใช่เราได้คือก็แบบเป็นคนอื่นไปแล้วก็เราได้เรียนรู้แบบว่ามุมมองของแต่ละคนแต่ละอาชีพว่าเขาเป็นยังไง
อืม ครับ ครับอืมมันยากมากมายไหมอะครับกับเรื่องแรกหรือว่าโอเคไปได้เรื่อยๆเพราะคนในกองเขา
ครับ
take care เรา
ก็ยากครับยากพอสมควรเราก็ต้องมีความพยายามเยอะพอสมควรครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกแล้วก็มีแต่ดาราดังๆทั้งนั้นเลยจากที่เห็นในละครนะก็มีแบบว่าดาราที่เราเคยเห็นในทีวีตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ ครับอืม ครับ ครับ ครับ
พอมาอยู่ด้วยก็มาเล่นด้วยก็รู้สึกเกร็งแล้วก็เกร็งมากไม่นิดหน่อยพี่ใช่ก็แบบว่ารู้สึกเกร็งๆอะไรเงี้ยครับแต่ก็สนุกดีที่ว่ามันเหมือนกับว่า
นิดหน่อย เก่งมาก ครับ
เราได้เรียนรู้อะไรตลอดเวลา
อืม ตอนเนี้ยเขาบอกว่าไม่เขาบอกครับทุกคนเลยแหละเขาเชื่อว่า
ครับ
james เป็นพระเอกดังที่สุดณนาทีนี้คิดยังไงครับ
ก็ ไม่ได้คิดยังไงครับคือ
ครับ
ก็ขอบคุณก่อนดีกว่าครับที่ทุกคนไม่
ครับ อืม
ว่าจะเป็นทุกคนที่คอยดูแล้วก็คอยเชียร์แล้วก็พูดถึงผมอย่างนี้เนาะผมก็เป็นสิ่งที่ดีใจครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือผมก็เป็นแค่นักแสดงหน้าใหม่คนหนึ่ง
อืม ครับ ครับ ครับ
ที่เรียกว่าเพิ่งเรื่องแรกเอง
ครับ
แล้วอายุแค่19เองครับผมก็อยากจะแบบพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามชมกันยังไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ารีบแบบว่าตัดสินใจหรือว่าอะไรก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
ครับ
รักน้อยๆก็ได้นะครับแต่ขอรักนานๆหน่อยอะไรเงี้ยดูกันนานๆเพราะผมยังมีละครอีกหลายเรื่องที่ให้ชมกัน
ครับ ครับ ครับสมมติว่าถ้าเกิดปัจจุบันเนี้ย james ก็ยังเป็นเด็กที่ติดเกมไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนไม่ใช่เป็นพระเอกที่รับบทคุณชายหมอถ้าเกิดเรามาดูละครและเห็นละครเนี่ยครับเห็นคุณชายหมอเนี่ยครับ บอกได้ไหมครับว่าเพราะอะไรทำไมคนถึงแบบชอบคุณชายหมอ
ถ้าเป็นในส่วนตัวผมนะถ้าผมเป็นคนดูจริงๆผมชอบ ในความที่คุณชายหมอเขาเป็นคนที่มีหลักการ
ครับ
แล้วก็มี ความคิดความฝันที่ค่อนข้างจะเหมือนกับช่วยเหลือคนอื่นตลอด
ครับอืม
ผมว่าเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งครับ
ครับอืมแล้วทำไมครับคนถึงชอบ james jirayu
ได้ละ ก็ ถ้าผมมาฟังจากแฟนคลับที
ครับอืม่
จากไม่ใช่ชอบเพราะว่าตัวละคร
ครับ
ว่าอาจจะมีคือมันก็เห็นเบื้องหลังบ้างแหละเบื้องหลังกองถ่ายเบื้องหลังอะไรเงี้ยที่เห็นผมบ้างแล้วก็บอกว่าผมเป็นคนที่ซนๆดีก็ไม่รู้ว่านี่ข้อดีหรือข้อเสีย
ครับ ครับ
<laughs> ครับ
นอกเหนือจากนี้มีอีกไหมครับเราเป็นคนกวนๆหรือว่าเป็นคนขี้เล่นขี้อาย
ผมเป็นคนที่อย่างหนึ่งคือผมเป็นคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายครับเป็นคนที่ชอบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยชอบเล่นชอบแหย่คนอื่นครับ
ครับ อืม อืม อืมแต่ละมุกที่เราปล่อยไปนี่มันมีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ค่อนข้างแป๊กอะครับพี่ ก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่
ครับอืม
ใช่
ถ้าเกิดหากเลือกได้อะครับเราตรงนี้ยังไงอะครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าผมมีโอกาสผมก็อยากจะแบบว่า อยากไปกับทุกคนอยากคุยกับทุกคนครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบเวลาจริงๆ ที่ผมแบบว่า เวลานอนยังไม่มีเลยช่วงนี้จริงๆแล้วก็เลยแบบ
ครับ
อยากจะ บอกว่า อย่าเพิ่งโกรธผมเลยถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะไปด้วย
ครับอืม ที่มายืนอยู่จุดนี้ได้ james อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ว่าน่าจะเป็นทุกคนแหละครับทุกคนไม่ได้เป็นพ่อคุณแม่คนหนึ่งที่คอยเลี้ยงดูแล้วก็เป็นคุณแม่ที่คอยผลักดันตลอด
ครับ ครับ ครับ
ว่าอยากที่จะให้เป็นแบบเป็นนักแสดงให้เป็นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแม่เขาดูทีวีก็เลยมีความคิดความฝันว่า
ครับอืม
แบบว่าอยากที่จะ ให้อยู่ตรงนี้ได้แต่ว่าก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ผมต้องทำแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องการให้ทำก็เลยอยากจะลองมาเรียนรู้ดูก็ดีใจครับแล้วก็ดีใจกับ
ครับอืม ครับ ครับ
คุณป้าแจ๋วพี่แหม่มทุกๆคนเลยครับที่คอยแบบสั่งสอนตลอดไม่ว่าจะเป็น
ครับ
แบบว่าครูแอลอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นแบบว่าทุกๆคนที่สอนผมมา
ครับอืม james ครับใน19ปีที่ผ่านมา james เคยมีเรื่องขำๆที่เราทำพลาดไปแล้วเรารู้สึกอายกับมันบ้างไหมครับ
พูดตามตรงนะครับพี่ผมเป็นคนหน้าด้านมากเรื่อง
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอายกับอะไรใช่ไม่ค่อยทำเรื่องอายๆอะไรครับ
ครับ ครับผม อืม มันมีไหมครับที่เรารู้สึกโอ้โฮอายอายอายแบบอายจนแบบฝังใจอะครับว่าแบบเฮ้ยจะไม่ได้หลุดไปสถานการณ์นั้นอีกแล้ว
คือแบบว่า
อืม
<laughs> ไม่มีจริงๆคือสิ่งเร็วๆก็แบบว่าเออแบบเท่อะไรเงี้ย
<laughs> ครับอืม
ก็มีครับมี
อ๋อครับอืมถ้าเกิดนึกถึงคำว่าศัลยกรรม เว็บแรกอะครับ james มีความคิดยังไงกับคำนี้ครับ
เปล่าผมกลัวเจ็บ
กลัวเจ็บ
ไม่ใช่ผมกลัวเจ็บผมกลัวแบบกลัวมีดกลัวเข็มกลัวแบบกลัวอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับอืมเพราะว่าเห็นว่าเมื่อกี้ยังบอกเลยว่าแบบกลัวกลัวสถานที่อะไรอย่างงี้ครับ
ใช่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 ผมกลัวโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
มีความรู้สึกแบบคล้ายโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี่มันเป็นห้องทรีตเมนต์นะครับซีเรียส relax ได้ครับ
ใช่ อ่าโอเคโอเค
หากพูดเล่นๆว่าแบบมีส่วนไหนในร่างกายที่เรายังไม่พอใจจนอยากต้องไปศัลยกรรมอะครับจะเป็นส่วนไหนครับ
ส่วนไหนอะครับ หัวใจไหมมันยังไม่หล่อพอ <laughs> ไม่ใช่
เออ พี่ฟังแล้วพี่ขนลุกลูก
<laughs> อันนี้มันศัลยกรรมยาก
ไม่มีอะไม่มี
เออไม่มีตอนนี้ทุกอย่างก็โอเค
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ดีแล้ว
ครับ
ครับ
ขนลุกเลยนะฟังแล้วขนลุก
สู้
james ครับ james คิดว่าตัวเองมี ด้านมืด ที่คนไม่ค่อยรู้ไหมครับที่มันเป็นเหมือนข้อเสียของตัวเราเองอะครับ
ก็ เวลา ที่แบบว่า ด้านมืดเลยเหรอ มันจะเป็นในมุมแบบว่าดูมุมแบบเป็นคนผมเป็นคนชอบคิดมากอยู่แล้วครับเวลาทำงานหรือว่าทำอะไรเวลาที่กลับบ้านไปแล้วอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยผมจะมาย้อนดูตัวเองแล้วก็พยายามแบบพยายามคิดหาวิธีอะบางทีอาจจะแบบดราม่ากับตัวเองบ้างอะไรบ้าง
ครับ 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 ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องอารมณ์ที่แบบเราเป็นคนฉุนเฉียวอะไรอย่างงี้มีไหมครับ
ไม่ไม่ผมเป็นคนบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับบ้าๆบอๆ
ใช่อย่างอื่นก็
ครับ
คือใครด่ามาก็ยิ้มครับโอ๊ยชมผมทำไมอะไรเงี้ย ครับก็มีครับ
<laughs> แล้วเรื่องที่เรารู้สึกเสียใจแล้วถ้าเกิดมันย้อนเวลากลับไปได้เราอยากจะไปแก้ไขมันน่ะครับ
เสียใจอะครับ
ที่รู้สึกแบบแย่กับมันน่ะครับ
น่าจะเป็นตอนเด็กๆมากกว่าเด็กแบบเด็กเลยอะไรเงี้ยที่แบบคอยบางทีก็แบบดื้อกับพ่อแม่บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
จริงๆแล้วไม่ค่อยมีครับเพราะว่าพอโตมาแล้วผมก็ถูกสอนว่า เรา เราเกิดมาแล้วเราควรจะทำอะไรให้มันเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้วก็อย่าทำอะไรที่คือเขาจะสอนผมตลอดว่าทำแล้วก็เวลาทำอะไรแล้วช่วยคิดถึงอนาคตว่าเราจะไม่พูดคำว่าแบบว่าไม่น่าทำอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
ผมก็เลยถูกสอนมาอย่างนี้ก็เลยแบบพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ไปเรื่อยๆ
เป็นคนติดคุณแม่ไหมอะครับ
ก็ติดบ้างครับติดบ้างเวลาอยากได้ของอยากได้ตังค์อะไรเงี้ยก็ติดบ้างอะไร
ครับ <laughs> ครับ ของล่าสุดที่แบบขอคุณแม่ก่อนที่แบบเราจะมีรายได้เป็นของตัวเองอะครับ แบบคุณแม่ซื้อให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
มือถือครับก็ส่วนมากเป็นของไอทีครับเพราะผมเป็นคนแบบคนชอบไอทีอยู่แล้ว
อืมครับ ครับอืม ครับผมอืม
ครับ
james คิดว่าตัวเองมีจุดเด่นและจุดด้อย อะไรบ้างครับ
จุดเด่นของผมมั้งครับ
<laughs>
หล่อลูกพูดไปเลย
ใช่ครับผมเป็นคนหน้าตาดีมาก <laughs> มันโดนถีบลงไปอีกแน่เลย ครับ
เออ จุดเด่นนะอาจจะเป็นแบบเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายคุยเก่งมีสัมมา
ครับก็จริงๆแล้วจุดเด่นของมันผมว่าน่าจะเป็นผมเป็นคนที่ชอบหัวเราะแล้วก็ยิ้มง่ายเวลายิ้มให้คนแล้วก็
คารวะ
ผมมีความคิดอย่างหนึ่งว่าผมไม่อยากให้คนที่แบบที่มองหน้าผมหรืออะไร
ที่เราคุยด้วย
ใช่เขาคุยด้วยแล้วเขาหน้าบึ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามทำให้เขาตลกแล้วก็พยายามยิ้มแล้วผมจะได้รอยยิ้มของเขากลับคืนมาอันนี้ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีใจครับ
อืมครับ ครับอืม ครับ
ว่า
และจุดด้อยล่ะครับตลกเกินไป ตลกเลื่อยเปื่อย
เรื่อยเปื่อยอาจจะบางทีก็อาจจะหาสาระผมไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีบ้าง
<laughs> ครับ
ครับเป็นบางเวลา
ครับเออนอกเหนือจากนี้มันมีจุดด้อยอะไรไหมครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากแก้ไขจังเลย
จุดด้อยครับ
ครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ
ได้ครับ
จุดด้อยครับพี่
อืม อย่างเช่นสมมุติว่ายกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราเห็นแบบเออเราดูกีฬาอะไรสักอย่างแล้วแบบเฮ้ยอยากเล่นกับเขาบ้างว่ะแต่ว่าเราเป็นคนแบบไม่เก่งเลยเป็นคนติดเกมมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะพัฒนาตรงนี้ครับ สมมุติอ่ะสมมุติเราแล้วกันนะ
เออพี่ อ่าฮะ
เราเป็นคนแบบติดเกมมากแต่ว่าชอบดูฟุตบอล
มาพี่
แล้วเสร็จแล้วก็เล่นเกมไปสักพักแบบเริ่มมาแล้วร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงกินข้าวหน้าโต๊ะคอมติดเกมไปแต่ว่าดูฟุตบอลแล้วเฮ้ยแม่งเจ๋งว่าแบบอยากเล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองแบบ
ของใครไม่รู้
ไม่มีความสามารถตรงเนี้ยเพราะมัวแต่เล่นเล่นคอมอะครับอยากจะพัฒนาตรงนี้อ่ะสมมติเรา
อ๋อนี่คือข้อเสีย
อ่า
<laughs> อันนี้คือข้อเสียใช่ไหมพี่
อ่ะที่แบบจุดด้อยไง
อ๋อจุดด้อย
เป็นจุดด้อยที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเอง
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะมีเยอะเลย
เออ
<laughs> ก็มีครับก็
ครับ
เป็นในส่วนของเรื่องแบบว่า
น้องตอนนี้น้องหยุดเฉยๆแน่เลย
กีฬาก็ใช่การแบบว่า
ครับ
การเรียนก็ใช่ครับ
ครับอืม
คือผม ไม่อยากเชื่อว่าพอโตมาแล้วภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วตอนเด็กอ่ะ
ครับ
รีบอีกสักพักนึงนะ
ติดเกมไงพี่แล้ว
อืม
ว่าน้องยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ก็ไม่ค่อยได้แบบพัฒนาก็เรียนรู้มันครับก็อยากจะพัฒนาตรงนี้ด้วย
ครับอืมครับ กีฬาและกีฬาที่ชอบเป็นพิเศษมีไหมครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ดูบอลครับ
อ่าครับ
คนที่ดูบอล อ่า อยากตีปิงปองตีแบดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ work เรื่องนี้เพราะว่าผมเห็นเพื่อนแต่ละคนที่เขาเป็นแบบเป็นเล่นบอลเป็นอ่ะ
ครับ ครับอืม
น้องเล่นแต่อนุบาลใช่ไหมเล่นอนุบาลประถมแล้วถึงแบบมัธยมถึงเล่นได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอผมมาเล่นก็
ครับ
แย่เหมือนกันนะ
อืม
คือวิ่งไล่บอลอ่ะ คือเราไม่เตะบอลอ่ะ
<laughs> เป็นเหมือนลิงชิงบอลไปเลย
ใช่คือเหมือนกับพอจับบอลปุ๊บก็ไม่อยู่แล้ว
ครับอืมชอบทีมอะไรเป็นพิเศษครับ
อะไรเงี้ย ก็แมนยู
อ๋อครับ
นะครับขอบคุณครับพี่
<laughs>